กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์ที่เคารพทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีพระผงไพรีพินาศนะครับ พระไพรีพินาศนะครับ ปี 2533 นะครับ ชื่อเต็มก็ รุ่นนี้ก็สมเด็จพระไพรีพินาศนะครับ 91 วัดบวรนะครับวรวิหารนะครับนี่นะครับ ปีพศ 2533 นะครับ วันที่ 21 เมษายนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้พระแท้นะครับ จะมีบิดนิดนึงนะครับ ใบหน้าชัดเจนเนื้อผงนะครับ เนื้อผงแต่ว่ามีความแกร่งมากนะครับ องค์นี้มีความแกร่งมาก ชัดเจนนะครับ องค์นี้พระแท้นะครับ รับประกันนะครับ รับประกันแท้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ลักษณะกล่องจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าองค์นี้ ผมได้จาก แบบไม่มีกล่องมานะครับ เป็นพระที่หลุดมานะครับนี่ องค์นี้พระหลุดมานะครับ นี่ ราคาเป็น ได้ยินว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมด้วยนะครับปีนี้นะครับ ปีขออภัยครับ ปี 2533 นะครับ เป็นปี เห็นว่าเป็นปีนิยมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับนี่นะครับ สวยนะครับ องค์นี้นะครับ ถ้าใครทันก็ทันนะครับ พาราแบ่งปันนะครับ พี่ๆครับ องค์นี้ลักษณะพระเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ชมนะครับ นี่นะครับ ชื่อเพาะนะครับ สร้างพระไพรีพินาศนี้ตามประวัติแล้วนะครับ ก็ สร้างในช่วงยุครัชกาลที่ 5 นะครับ ที่วัดบวรนะครับ วรวิหารนะครับ แล้วก็มีการสร้างพระองค์เล็กๆมา แต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ แต่ละปีนะครับ ทั้งพระเหรียญหล่อพระกิ่งหล่อนะครับ โบราณนะครับ แล้วก็พระเนื้อผงนะครับ แต่ละปีนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ หลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะครับ หลักร้อยก็มีนะครับ หลักร้อยไปปลายก็มีนะครับ นี่นะครับ หลักพันก็มีนะครับ อยู่ที่ปีแต่ละปีนะครับ ความนิยม แต่ละปีนะครับ ที่ผมได้ยินมานะครับพี่ๆครับ นี่ครับปีพศ 2533 ลักษณะพิมพ์คมชัดนะครับ แล้วก็เห็นเม็ดมวลสารอยู่ปากปลายนะครับ นี่นะครับ มวลสารนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าสมัยโบราณท่าน ใช้อะไรเป็นมวลสารหลักบ้างนะครับ นี่นะครับ พี่ๆเพื่อนๆพอจะทราบก็คอมเมนต์ลงในด้านล่างนะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับ ใบหน้าชัดเจน มือชัดเจนนะครับ ฐานบัวเล็บช้างชัดเจนนะครับ สวย ด้านหลังก็เห็นไหมครับ คมชัดมากนะครับ ใบหน้านะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นผ้าเก๊จะไม่ชัดคมขนาดนี้นะครับ จะไม่ชัดจะเบลอๆนะครับ ไม่สวย พิมพ์ก็จะเบลอๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้แท้เห็นไหมครับ ตา นี่นะครับ แท้นะครับ หลังปิ้นนะครับ นี่ นะครับ แท้นะครับ แต่ไม่มีกรอบนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเช่าแบ่งปันไปเลี่ยมทองขึ้นคอนะครับ จะได้มีพระไพรีพินาศแท้ๆนะครับ เลี่ยมทองขึ้นคอนะครับ แขวนเพื่อเป็นพุทธคุณนะครับ กันสิ่งชั่วร้ายนะครับ กันศัตรูหมู่มารที่คิดไม่ดีนะครับ นี่นะครับ ใครประสงค์ร้ายกับเรา ใครคิดไม่ดีกับเราก็จะพินาศไปนะครับ ก็พระไพรีพินาศนะครับ นี่นะครับ ครบเครื่องนะครับ พี่ๆครับ ของแท้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พระแท้ 3 นาทีนะครับ ไม่ 3 และ 4 นาที พระแท้ 4 นาทีนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีครับผม